สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การเดินทางไปตำบลป่าชันกันค่ะ ก่อนลงพื้นที่เราก็ได้สำรวจข้อมูลมาก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบ้านยายศิลป์ค่ะ โอเค ถึงบ้านยายศิลป์แล้วค่ะ นี่ยายศิลป์เอง และนี่น้องสาวของยายศิลป์ค่ะ ในตอนที่เรามาถึงพี่ๆเขาก็เตรียมไส้ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาห่อกันเลย พี่ๆเขาก็สอนแล้วก็ใจดีมากเลย
ไฟกลาง
ห่อเสร็จแล้วเราก็นำไปทอดนะคะ ด้วยไฟกลาง
ก็ให้ลอยขึ้นเอาแบบไม่จับตัว
ค่อยๆหย่อนเบาๆนะคะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่
อืมพองเลยเนาะ
พอหย่อนไปสักพักนะคะ
ทีแรกนึกว่ากะหรี่ปั๊บ
ตัวของกะหรี่ปั๊บก็จะฟูขึ้นมา
เอาไปอบก่อน บางครั้งเขาเอาไปอบ อบเสร็จ ถ้าเขามีตู้
พอฟูขึ้นมาแล้ว เราก็ทอดไปสักพักให้เหลืองสีสวย และนี่ค่ะ เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ น่ากินแล้วใช่ไหมล่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ